สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกมแล้วก็วันซ่าเราคำเพื่อนกันแล้วครับผมก็ตู้ใหม่มาอีกแล้วนะครับตู้ผ่านเพชรผมจริงๆช่วงนี้คือแบบ เฮ้ยเกลือได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมกับโดคังอะเนาะ มือไม่ขึ้นเลยอะเออแบบช่วงนี้แม่งเกลือยับมากเลยนะครับผมแบบไม่ไหวจริงๆนะซึ่ง แอล อาร์ ตัวใหม่ที่เข้ามาครับผมนั่นคือโกฮังอะนะก็ ไม่รู้ว่าเก่งไหมผมไม่ได้ไปอ่านรีวิวด้วยนะสิอ่า มาจินบุซาก้าเซอร์วัลนะครับผม อืม อืม ตีเก่งมากนะครับถ้าเกิดเก็บคีครบยี่สิบสี่คีอ่ะฮะ อืม โอเคถ้าจะปั้นตัวนี้ก็ปั้นเป็น critical มี unit super attack ด้วยนะฮะ อ่าฮะ เพิ่ม defense ให้เพื่อนทุกคนด้วยแต่ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หนึ่ง turn oh my god unit super attack โคตรดี อันเนี้ย อืม ได้คียี่สิบสี่คี defense บวกห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้โห ค่อนข้างหนานะเนี่ยตัวละครหนามากนะครับตัวนี้เออวะเอ้ยอาจจะดูดีนะเนี่ย อาจจะเก่งก็ได้นะครับผมตัวนี้นะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปิดได้หรือเปล่าใช่คือเครียดอยู่พอสมควรเลยเพราะว่า เกลือมาบ่อยนะครับอืมมีบูฟ้าที่ผมยังไม่เคยมีใน เอ ดี เนาะถ้าได้มาก็ดีเหมือนกัน โกคูสามหมัดดากอนฟิส อืมเอามาเปิดเส้นทางเพิ่มได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ข้างตู้มีแล้วปะใช่ไหม มีแล้วมีแล้วใช่ใช่ใช่ อันนี้มีแล้วนะครับโอเคที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวกระจอกกระจอกหมดเลยเนาะอือหือ โอกาสเค็มสูงมากบอกเลยว่าสูงมากจริงๆนะ แอล อาร์ หน้าตู้มีตั้งสามตัว <sighs> โดคังครับ ขอให้เป็นขอให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ดีนะครับผมก็ อย่าเหมือนบูกับโกสามเลยเพราะมันเกลือมากนะครับผมโอเคงั้นโมติแรกนะครับท่านผู้ชม ไป ขอละจริงๆได้โปรด เกลือมาบ่อยแล้วโอเค
Nice.
ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากที่มี combination multi แรกกู thank you เลย โอ้โหขอบคุณมากจริงๆอืมไม่เป็นไร ลุ้นกันนะครับหน้าตู้เนาะ โอ้ยมีมีลุ้นแล้วเว้ยอันนี้ โกหังนะได้โปรดละจริงๆ อือหือ ลึกลึกมากลึกโคตรโคตรลึก <sighs> แล้วมันเป็นมึงไงกู <sighs> โอ้โหเอ้ย แต่ละตัว <sighs> หน้าตู้จริงนะตัวนี้ตัวนี้หน้าตู้นะครับผมแบบหน้าตู้เลยนะโอ้ยแล้วลงไปแล้วด้วย ตัวนี้ผมยังไม่มีปะผมจำไม่เคยผมจำไม่ได้นะว่ามียังแต่น่าจะไม่มีใช่โอเค ตัวใหม่นะครับล็อกเลยดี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  ก็ถือว่าเก็บคอลเลกชันได้อีกตัวหนึ่งนะครับผม <sighs> กูว่าแล้วว่าเกลือ มาติดต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมโอ้ยเกมเอ้ย กูเกลือได้เกลือดีจริงๆเนาะ ว้าวจบแล้วนะครับ It's done yes โอ้ โอ้ โอ้ยไม่ได้เห็นนานมาก จริง ไม่ได้เห็นนานมากนะครับ อันนี้บอกเลยว่าน้ำตาจะไหล โอ้โหแอนิเมชันที่กูหาดูได้ยากมากในช่วงเวลานี้ บิลลัสกับท่านวิส โอ้โห ท่านเทพทำลายล้างกับเทวดาของเขามาคู่กันในรอบล้านปี กูไม่ได้เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นมานานแล้วด้วย ขอบคุณมากเลยว่ะเกม โอ้โห ย้อนเวลาชัวร์เนี่ย อ่ะ ไปรับกันดีกว่าแล้วครับผมกับโกฮังนะ โอ้ย ได้แล้วเว้ย yes กูได้ละ โอ้โห ขอบคุณ หลังจากที่กูเกลือมานาน เกลือมานานมาก จริงๆนะ บอกเลยว่าแบบเกลือจนกูท้ออะเกมเนี้ย ได้โกฮังว่ะ โอ้ ท้อเลย ก็หายท้อแล้วนะครับผม ถือว่าเป็นวันที่ดีของผมวันหนึ่งเลย เยี่ยมว่ะ โอ้โห ขอบคุณมากเกม ขอบคุณจริงๆ
Hello there.
เรียบร้อยนะครับ Yeah โอ้โห <sighs> ให้มันได้อย่างงี้สิเกม โอ้โห บาดอกแดง <sighs> มือเทพ มือเทพจริง มือวันนี้มือทอง แต่มอดต่อไปมันก็นี่อะไรไง มอดต่อไปการันตีหน้าตู้หนึ่งตัวละครนะครับผม ก็เปิดเปิดไปหน่อยละกันไหนๆก็การันตีหน้าตู้แล้วนะครับ ก็ก็แถมให้อีกสักมอดหนึ่งจะเป็นอะไรไปเนาะ อ่ะไป อันนี้การันตีหน้าตู้นะครับผม เออตกใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตกใจ กูตกใจ มันการันตีหน้าตู้อยู่แล้ว บูกับซาตานมาพร้อมกันไม่แปลกเว้ย ไม่แปลก อันนี้ไม่แปลกเลย กูตกใจ <laughs> แย่แบบตกใจเลยเห็นบูซาตานขี่มาด้วยกัน อัน อันนี้ไม่แปลกเพราะมันการันตีหน้าตู้นะครับ จะมีแถมไหม อืม อ่า เปิดสนามได้ มึงเหรอ เออ ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่แหละ เออ Yes Yeah เอาวะ เยี่ยม โอเค บอกเลยว่าคลิปนี้ ของดี คลิปนี้ผมมือเทพมาก ใช่ โอ้ย ในที่สุดกูก็หายเกลือสักทีหนึ่งโดคังเอ้ย กูเกลือมาหลายคลิปแล้ว ในที่สุด คลิปนี้กูก็ได้ปลดปล่อยสักทีหนึ่ง thank you โอ้ <sighs> ขอบคุณมาก โอ้ย ดีว่ะ ดีจริง แบบดีจริงๆ ขอบคุณมากเกม โอ้โห กว่ากูจะหายเกลือนะมึง ขอบคุณมาก แอล อาร์ สองตัวที่ผมยังไม่เคยได้นะครับผม happy แล้วเว้ย อันนี้ happy จริง โอ้โห กว่าจะหายเกลือ กว่ากูจะหายเกลือนะมึง มีปุ๋ยปะ ไม่มีปุ๋ยนะครับ โกฮังตัวนี้นะ หรือเปล่า อืม เอ้ย มีนี่หว่า นี่ไง นี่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  อันนี้ อันนี้โกฮังทีนไม่ใช่ Ultimate ต้องเป็น Ultimate โกฮัง อ่า ไม่ อันนี้ไม่ได้ มีตัวฟาร์มไหมอ่ะ อืม ตัวฟาร์มก็เป็นตัวฟาร์มด่านอ่ะดิ โอเค ก็ อืม โอ้ ถ้าจะฟาร์มปุ๋ยเวนนี่คือมึงปั้นยาวนะมึง คือกูต้องไปฟาร์มไอเนี่ยสิบเก้าตัว ไอเนี่ยเก้าตัว แล้วก็เอาเวกขึ้น Ultimate โกฮังเก้าตัว ถ้าจะ จะ จะ จะฟาร์มไหมอะ มันก็ฟาร์มได้แหละจริงๆป่ะ แต่แบบมันเสียเวลานะครับผม อืม เดี๋ยวคิดก่อนแล้วกันนะว่าจะทำดีไหมนะครับ เออ อย่าไปฟาร์มเหรียญ โอ้โห ไม่ได้เหรียญ ไม่ได้เห็นเหรียญคายโยชินคนนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เห็นนานมากนะครับ แบบ ไม่เหรียญนี้คือแบบยุคเก่ามากนะครับผม แบบ โอ้โห โอ้โห ไปฟาร์มเหรียญเก่าๆเยอะเลย โอเค ต่อไปนะครับผมกับบูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปฟาร์มให้เหมือนกัน โอเคป่ะ มีปุ๋ยหรือเปล่า ไม่ชัวร์เหมือนกันนะตรงนี้ บูซูเปอร์เหรอ อืม ไม่น่ามีป่ะ จำไม่ได้ว่าเคยมีปุ๋ยบูตัวนี้นะครับผม ตามนั้นไม่มี ไม่มี อืม ไม่มีจริงๆแหละ ใช่ ไม่มีนะครับ ต้อง ต้องใช้ปุ๋ย ต้องใช้ปูเลยตัวนี้ โอเค <sighs> เหมือนคลิปนี้ผมได้ปลดปล่อยว่ะ หลังจากเกลือมานาน กูได้ปลดปล่อยสักทีนึง โอเคนะครับผม อ่า ไปปลดเส้นทางสักตัวสองตัวแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ได้มาไม่กี่ตัวที่เป็นปลดเส้นทางเพิ่มได้เนาะ นี่ก็ตัวเดียว เส้นทางขวาล่างเลยนะครับ โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมจริง โกฮังมาเล่นกับทีมอะไรอ่ะ มาจิบุซาก้า เซอร์วัล อืม มาจิบุซาก้าเหรอ ก็จัดได้แหละ เอาจริงป่ะ อยากเล่นด้วยอะ คือมันน่าเล่นมากเลยอะดูว่า คือเห็น skill แล้วคือแบบน่าเล่นมากๆเลยนะครับผม อ่านี้เป็น leader อ่า อืม นี่นะครับ จัดตามใจอยากแล้วกัน อยากจัดอะไรก็จัดๆไปนะครับ ใส่ๆไปเลยแล้วกัน เออ ไม่ ไม่ต้องซีเรียส อืม อันนี้แล้วกัน อืม อย่างนี้น่าจะดีนะครับ โอเค ก็ไม่แย่ไม่แย่มากอย่างนี้ โอเค ก็ดวงดีในคลิปนี้นะครับ ไม่แย่เลย ก็ แอล อาร์ สองตัว ร้อยห้าสิบเพชร ก็กูเกลือมานานมาก กี่เดือนวะแม่งสองก็ก็จะหายเกลือ หลังจากนี้เก้าปีมาคือกูจะดวงดีไหมเนี่ยเก้าปีรอเลย รอรอดูชะตาชีวิตผมเลยแล้วกันนะครับผมว่าเก้าปีผมจะดวงดีหรือดวงเกลือนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันหน้านะครับ สวัสดีครับ